ครับผมได้เชิญ ทางผู้ที่เกี่ยวข้องของมูลนิธินะครับ ศาลเจ้าน้ำพองนะครับมาพูด
มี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 อยู่คนเดียวเลยนะครับ
มีมีคนนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาออก
เขารับแต่ผู้ป่วย
อ๋อ คนนี้ใช่ไหมครับเป็นไอธุรการ
ใช่ครับ
อืม อันนี้คือมาฉีดอยู่ที่โรงพยาบาลศรีหรือว่าโรงพยาบาลน้ำพอง
โรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ
อ๋อโรงพยาบาลศรี
เป็นโรงพยาบาลเขาจะส่งชื่อไป
เอ
ได้ครับผม เปลืองครับ ยากระปุกใหญ่ๆนี่พอไหมแล้วถ้ามีเคสเสียชีวิต ก็จะไม่ใช้รถคันนี้ละ ก็จะเป็นรถกระบะอีกคันหนึ่งที่ใส่โลงได้ คือเราจะต้องเอาลง จะรับผู้ป่วยจาก ศูนย์พักคอยมาที่โรงพยาบาลน้ำพอง
วันนี้จับ วันนี้จับหัวอยู่
เพราะว่าหนึ่งมีอุบัติเหตุ
เอาชุดนั้น
เราก็ไม่ทราบว่าผู้บาดเจ็บติดเชื้อบ้างโอเคทางโรงพยาบาลเขาจะสอบประวัติเขาจะสอบ
กระทรวงสาธารณสุขได้
แล้วก็มีบางเคสที่เคยเจอก็คือ เป็น เอ่อของเรามีเคยให้กลับอยู่คนหนึ่งใส่ชุด พี พี อี ครับตลอด ที่ไปรับพักคอยมาโรงพยาบาลหรือว่ามา
ครับผมได้เชิญ ทางผู้ที่เกี่ยวข้องของมูลนิธินะครับ ศาลเจ้าน้ำพองนะครับมาพูดคุยกันแล้วนะครับก็สื่อสารทำความเข้าใจนะครับแล้วก็นำเอกสารให้ไปดูนะครับขณะนี้ยืนยันครับว่าเป็นที่เข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าวัคซีนไฟเซอร์ที่มานั้น จะจัดสรรให้เฉพาะ บุคลากรทางการแพทย์นะครับพยาบาลและบุคลากรด้านสาธารณสุขอื่นๆตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งมายังท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับซึ่งเอกสารตรงนี้นะครับผมก็ได้ให้ ทางมูลนิธิเขาได้ดูด้วยนะครับก็ถือว่าได้รับทราบเข้าใจถูกต้องตรงกันแล้วเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ไม่ใช่เป็นประเด็นที่มีปัญหา อีกต่อไปนะครับแล้วก็เราก็ยังยืนยันนะครับว่าบุคลากร ด่านหน้าทั้งหมดจะได้รับการดูแลนะครับเพียงแต่ว่าณเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขย้ำลงไปให้บุคลากรทางการแพทย์เป็นอันดับแรกก่อนครับ